ายไม่แพง
เฮ้ยตังค์ให้ชนพี่ดิ
ราคาเป็นกันเองครับ
เร็วเร็วมาเลยมาเลยมาเลย
มีทั้งกับข้าวผักสดหลากหลายชนิดอาหารสด
ขับมาเลยเร็วเร็วเร็วสิ เอาพอ
หมู เนื้อ ไก่
ใครชนนะเฮ้ย
ปลา ข้าวมาแล้ว วันนี้เรามีกับข้าวมากมายมาจำหน่ายกันถึงบ้านท่าน
ไม่ชนจักรยาน
ได้ยินเสียงนี้แล้ว มีทั้งกับข้าวผักสดหลากหลาย
ไปยก
ชน
ชนิดอาหารสด หมู เนื้อ ไก่ ปลา และของทะเลสดๆอีกมากมาย ขนมแห้งขนม
รถติด อาจารย์ต้องเหมือนฉันเกงใน ไม่เอาไปแล้วไปแล้ว เอ้ย เอาเอ้โอ้ได้รู้ได้รู้ได้
ตำรวจเลย
เฮ้ยความ
เฮ้ยไม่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  ไม่ตำรวจดิ เฮ้ยตำรวจมาแล้ว ไปเร็วตามมาไปกันเนี่ย ไอ้แอบจะใส่เกียร์ ตามอยู่หลังพ่อ รถคว่ำ รถคว่ำ ไปลงไปลงเป็นรถเองไอ้คันเนี้ยเฮ้ยจะไปแล้วมันเร็วไม่ได้นะไม่ได้วะเอา เอารถเองคว่ำเลย เพราะว่าบังเพราะบัง พ่อบังรถลูก พี่มันรอดอยู่คนเดียว
ขอหักใจ
ตาย